ถ้าคุณมีบ้านต้องการให้บ้านของคุณเป็นแบบหลังนี้หรือเปล่าคะ พามาชมบ้านในฝันของใครหลายๆคน ที่คิดว่าวันหนึ่งต้องการที่จะมีค่ะ บ้านสไตล์โมเดิร์น ให้ความทันสมัยแต่ยังคงความอบอุ่น ตอบโจทย์การพักอาศัย กลับบ้านมาได้ชาร์จแบตให้กับตัวคุณเองแน่นอนค่ะ กลับจากนอกบ้านมาเหนื่อยๆ พามานั่งพักผ่อนที่ห้องรับแขกก่อนนะคะ หลังนี้มีทั้งหมด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ห้องแรกที่จิดาจะพามาชมเป็น Master Bedroom ค่ะ ห้องนอนที่มีโทนสีโทนอบอุ่นสบายตามากค่ะ เหมาะแก่การเป็นห้องนอนพักผ่อนมากๆค่ะ จากบริเวณห้องสามารถที่จะเปิดประตูเดินลงสู่สระว่ายน้ำได้นะคะ ภายในห้องใช้ระบบความเย็นโดยแอร์และมีพัดลมเพดานให้ คุณพักอาศัยในห้องนี้จะรู้สึกเย็นสบายมากค่ะ ห้องรับแสงธรรมชาติตอนกลางวันแทบไม่ต้องเปิดไฟเลยนะคะ ในห้องจะเป็นเฟอร์นิเจอร์บิวแบบนี้ เราสามารถที่จะนำของตกแต่งเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ห้องนี้เป็นห้องที่คุณสุภาพสตรีต้องสนใจแน่นอนค่ะ เปิดประตูลับเข้าสู่ Walk-in Closet ให้กับคุณสุภาพสตรี ไม่ว่าจะเป็นช่องที่ใส่ของใส่กระเป๋าเสื้อผ้า สกินแคร์เมคอัพ ช่องวางแบบเหลือๆเลยนะคะ กระจกบานใหญ่ รับรองว่าเวลาแต่งหน้ามีแสงเพียงพอแน่นอนให้คุณสุภาพสตรีค่ะ ฟังก์ชันพื้นที่การใช้งานตอบโจทย์กับการอยู่อาศัยมากๆค่ะ พาทัวร์ห้องแต่งตัวไปแล้วนะคะ เราจะพาทุกท่านไปอีกหนึ่งห้อง ห้องน้ำที่ติดกับห้องแต่งตัวจะกว้างมากๆเลยค่ะ มีอ่างล้างมือที่เป็น His and Her สะดวกสำหรับสองท่านที่ใช้งานค่ะ พื้นที่ห้องน้ำกว้างๆแบบนี้ เราคิดมาให้แล้วว่าตอบโจทย์ฟังก์ชันการใช้งานของคุณได้เลยค่ะ บริเวณห้องน้ำเราก็มีช่องให้แสงแดดได้เข้านะคะ เพื่อป้องกันการอับชื้น กลับจากทำงานเหนื่อยๆแช่น้ำอุ่นให้หายเหนื่อยได้เลยค่ะ rain shower ฝักบัวอาบน้ำ และชุดสุขภัณฑ์ที่มีครบในห้องน้ำ วัสดุที่โครงการเลือกใช้เป็นวัสดุที่มีคุณภาพ พื้นกระเบื้องเป็นแกรนิโต ก่อนจะออกจากห้องนี้ให้ชมวิวสวยๆ มองเห็นสระว่ายน้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ติดกับห้อง Master Bedroom จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่ง ห้องนอนเล็กที่ไม่เล็กค่ะ นอนเป็นแบบ built-in หก ฟุต ตู้เสื้อผ้า built-in สูงจรดเพดาน ห้องนี้มีห้องน้ำในตัว เดินเข้าสู่ห้องน้ำทุกอย่างจัดเรียงไว้ให้สะดวกสบายต่อการใช้งาน ภายในห้องตกแต่งไว้อย่างสวยงาม มีอ่างล้างหน้า ชุดสุขภัณฑ์ ตอบโจทย์ผู้พักอาศัย มีแยกพื้นที่ส่วนเปียกแห้งไว้อย่างลงตัว ภายในห้องน้ำก็ตกแต่งไว้ได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวค่ะ ชุด rain shower มีอยู่ในห้องน้ำนี้ด้วยนะคะ ภายในห้องนอนมีโต๊ะเครื่องแป้ง ชุดกระจกที่สูงโปร่ง สามารถที่จะส่องเห็นได้ทั้งตัวเลย พามาชมห้องนอนที่สามแล้วค่ะ ห้องนี้ก็ค่อนข้างที่จะอเนกประสงค์ มีช่องแสงธรรมชาติ เข้าสู่ภายในห้อง ทั้งหลังเราออกแบบให้ได้รับแสงธรรมชาติหมดเลยนะคะ ห้องนี้จะไม่มีห้องน้ำในตัวนะคะ แต่มีห้องน้ำอยู่ใกล้ๆกับห้องนอนเลยค่ะ โต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้า built-in สูงจรดเพดาน ส่วนภายในห้องสีโทนอบอุ่น คุมโทนกันทั้งหลังเลยค่ะ พาออกจากห้องนอนเล็กนะคะ เราจะพาไปสู่ห้องครัว มีโต๊ะ island อยู่ตรงกลาง ครัวจะเป็นสไตล์ยุโรป แต่ก็สามารถทำอาหารไทยได้ค่ะ มุม kitchen room ห้องนี้ถูกใจสาวๆ หรือคุณแม่บ้าน ที่ชอบทำอาหารหรือว่าทำขนมนะคะ เคาน์เตอร์ซิงค์อ่างล้างจาน มีไว้แบบเป็นสองช่อง hood ดูดควัน เตาแม่เหล็กไฟฟ้า และเคาน์เตอร์ที่เราบิวช่องเก็บของไว้ให้คุณอย่างครบครันค่ะ บริเวณช่องวางตู้เย็นสามารถใส่ตู้เย็นใหญ่ที่เป็นสองประตูได้ เตาอบไฟฟ้าไมโครเวฟ เวลาปรุงอาหารไม่ต้องเดินไกลเลยนะคะ เราจัดเรียงตำแหน่งในการวางมาให้คุณเรียบร้อยแล้วค่ะ สังเกตกันไหมคะ ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของบ้าน ก็จะมีแสงธรรมชาติส่องเข้าถึงแบบนี้ค่ะ ห้องรับแขกจะอยู่เชื่อมติดกับ Kitchen Room ให้ชื่อโซนนี้ว่าเป็นห้อง Family Room ก็ได้นะคะ เฟอร์นิเจอร์เป็นแบบบิวแล้ว สามารถที่จะเชื่อมสายต่อกับทีวีนำมาวางที่บริเวณนี้ได้ค่ะ ตกแต่งต่างๆ เราก็มีช่องที่ให้ใส่ของ ห้องรับแขกค่อนข้างโปร่งโล่งสบาย ความเย็นโดยแอร์สี่ทิศทางค่ะ ห้องน้ำหนึ่งนะคะ อยู่นอกตัวห้อง สามารถที่จะใช้ไว้รับแขก ภายในห้องน้ำชุดสุขภัณฑ์ ครบไม่แพ้ห้องน้ำใหญ่เลยค่ะ พาออกมาเดินชมสระว่ายน้ำกันบ้างนะคะ สระว่ายน้ำมีขนาดสี่คูณเก้า น้ำใสๆแบบนี้ เวลาอยู่บ้านหวั่นไหวไหมคะ อยากจะแช่น้ำให้เป็นนางเงือกทั้งวันไปเลยค่ะ สระว่ายน้ำเราก็มีโต๊ะไว้รับแขกนะคะ เอาไว้นั่งเล่นหรือไว้สังสรรค์ปาร์ตี้ เชื่อมต่อกับบริเวณสระก็จะเป็นสวนค่ะ ช่วงเย็นไม่มีแดดแล้วปาร์ตี้ที่สนามหญ้าก็ work นะคะ ส่วนประตูหน้าบ้านค่ะ เป็นระบบไฟฟ้า ไม่ต้องเปิดให้เหนื่อยเลยนะคะ ผ่านประตูหน้าบ้านมาจะเป็นบริเวณที่จอดรถสามารถจอดได้สองคันค่ะ control นะคะ ระบบน้ำไฟก็อยู่ในห้องที่ติดกับบริเวณที่จอดรถเลยค่ะ ช่องทิ้งขยะนะคะ เราสามารถทิ้งได้จากในตัวบ้าน และคนเก็บขยะสามารถเก็บได้จากนอกบ้านเลยค่ะ บริเวณข้างบ้านเทพื้นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยยี่สิบแปด ตารางเมตร สนใจนัดชมบ้านกับอสังหาดีๆ ชะอำหัวหิน By H ทู โอ Land and House นะคะ